สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันมานอกอันมานอกมาถ่ายกับรถอีกแล้ว ยางหัวอีกแล้วมัน จำโบก จอดไว้ซื้อกับหัวอยู่เฮือนเนาะ หมูมันเป็นหยังอาทิตย์ประหารกัน ล้อหน้าอาทิตย์นี้ล้อหลัง หมูมันซึมแล้วมันหัวเนาะรอบก่อนก็หัวจุกหัวอยู่หัวจุก อาทิตย์นี้มาหัวล้อหลังมานี่ คนหยังมันสิซวยได้ซวยซ้ำซวยซ้อนสองอาทิตย์ต่อเนื่อง ไผสิหาเงินทันแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ซวยคักโพด สิลองสูบเบิ่งสูบแล้วก็สิไปหาร้านปลาเนาะสูบพอพอได้ขี่ไปจักคราวหนึ่ง สูบแล้วก็ขี่ไปให้มันได้จักคราวเนาะ โอ้ คนหยังสิมาซวยคักแท้ ซวยคักซวยแน่เว้ย อากาศแฮ่งร้อนอยู่ มันเป็นแนวดีแน่ไปวันหยุดมื้อนี้ ก็ซั้นก็ยากอีก มีไผซวยส่ำผมอยู่บ่เนาะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละเทื่อเอา วันจันทร์มาหั้นล้อหน้า มื้อนี้วันอาทิตย์ หกมื้อ ซวยเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ โชคหยังสิบ่เข้าข้างแท้เว้ย เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกินเว้ย หัวจะปวดดอกแนวนี้ โอ้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านเนาะทุกคนเนาะ มันสิรั่วหรือได้เปลี่ยนอีกถ้าได้เปลี่ยนก็เสียเงินโอ้ ร้อยกว่าบาทก็เปลืองเงินอยู่เด้อเว้ย อาทิตย์อาทิตย์ละร้อยละร้อยก็ตายทุกคนแนวนี้ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านมันนี่ร้านป้ายางหมดแหละ เหยียบยังครับ โอ้ยเหยียบลวด โอ้ย เนี่ยเสร็จแล้ว
ยางนอกตัวมัน
อย่างน้อยมันใกล้สิเบิด
มันเบิดแล้วมันแก่นกะ แก่นน่ะมันลวดโป้ไว้
ใส่จะเข้าจะเปลี่ยนยางนอกอีกโอ้ย ยางนอกใกล้สิโดนเนาะ ขี่บ่เข้าโค้ง ขี่แต่ทางตรง ก็เข้าโค้งโลดๆมันจั่งเบิดพร้อมกัน เบิดแต่ตรงกลางน่ะ เหยียบลวดเนาะ โอ้ แต่แนวรถรถแรงอันบ้านนอกนี่มีแต่แนว อาทิตย์แรกเขาเขาทหารสร้าง สักมื้อมัน ดวงมันสิบ่ดีติบ่คนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ หัวสิปวดนำ ไคแหน่แต่หัวจุกมันบ่ขาด เรียบร้อย รั่ว ลวดเกเรลวดคาปานนั้นเนาะ ลวดเสียบคาอยู่ ไคแหน่บ่ได้เปลี่ยนเนาะ รอบอาทิตย์ผ่านก็เปลี่ยนยางไปแล้ว เปลี่ยนยางในเนาะ อาทิตย์นี้บ๊ะ ไคแหน่มันก็สิบ่แพงปานใดเนาะ เราปะอยู่ข้างทางนี่แหละ อยู่แถวบ้าน ทางใหญ่หน้าปากซอยบ้านผมเนาะ เส้นไปรอบเมือง เส้นไปเซ็นทรัลนี่แหละ ด้านหลังผมก็มุ่งหน้าไปเซ็นทรัลฝั่งพู้น อันบ้านนอกก็จะสิไปรับจ๊อบต่อเนาะ ไปตัดต้นไม้หม้องเก่านั่นแหละ ไปกับทีมงานกับน้าส่งกับบ่าวแท็บไปตัดต้นไม้เนาะ ปะรถแล้วอีก รถแรง รถแรงในตำนานเนาะ ว่านึกว่าเลขสิออกก็ซื้อนำเบิดเท่าใดร้อยแหละก็บ่ถูกจักเทื่อ เอาทุกคนนะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สวนพู้นแหละ เราสิไปตัด ต้นไม้ต้นตอคือเก่าเนาะ เอากระดาษ ทรายขัดเนาะ ใส่หรือว่าใส่เครื่องลมเอา ตากเบิ่ง ปะฮอดยางรถใหญ่เนาะ เปลี่ยนยางรถใหญ่พร้อม เอามีค่าแค่พอบ่เขาด้วยว่า ของเพิ่นบ่
แค่เนาะ
โอ้
มีป้ายางรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนทั้งป้าทั้งเปลี่ยนแต่ว่าสิบล้อบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแต่สิบล้อ
โอ้รถใหญ่เฮ็ดทุกอย่างรถ
รถกระบะรถเก๋งรถ
บ่เฮ็ดแต่รถสิบล้อ
เออบ่เฮ็ดแต่พวกหกล้อสิบล้อขึ้นไป
อุปกรณ์อุปกรณ์บ่ครบบ่
แม่นบ่ควร
แปะกาวเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ ไปแผลแรก ก็เปลี่ยนยามาเดือนหนึ่ง บ้านล่ะ เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ ปะ เอาทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นั่นแหละ เจอกันอยู่หม้องตัดหญ้าตัด ต้นไม้พุ่นเนาะ วันหยุดก็บ่ได้เซาผ่อนเซามีแรงรับจ๊อบเอาซุแนวเนาะทุกคนเนาะตัดต้นไม้รับจ๊อบ ผมถ่ายไว้คลิปก่อนนั่นแหละ ตัดต้นไม้เหมาเพิ่นเนาะตัดไปเรื่อยๆแล้วยามใดก็ยามนั้นแหละเนาะ เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อน ไป มาตอนนี้เราก็ลงมือได้ เราก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าแทบก็ได้ส่ง คนละไม้ละมือ จักโมงแล้วนี่โอ้ อาจสี่โมงกว่าก็ยังร้อนอยู่เว้ย สี่โมงกว่าก็ยังแดดก็ยังร้อนอยู่ พากันตายแดด ขนาดมัน ยังสิห้าโมงแลงแล้วยังร้อนอยู่วะ มันจะองศามัน สามสิบแปดอยู่วะ มันสามสิบแปดองศาอยู่วะ
ประมาณสามสิบห้าสามสิบหก บ่ายโมงนี่ประมาณถึง
หมางกอไผ่คือเก่ากับตัวฝั่งนี่ ก็ได้น้อยหนึ่ง เดี๋ยวง่ายวุเฮ็ดไปเรื่อยๆ ฮึ คนน่ะสิตายแดดก่อน ไปทุกคน กลับบ้านเอ้อเหงื่อ กลับบ้านกันทุกคนโอ้คุณ แฟนนะ ของกอไผ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยด้วย สวัสดีค่ะ พุดดิ้งพุดดิ้งสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะความอ้วน ความอ้วนมาเบิ่งให้กำลังใจพ่อบัก ดูเขารักกันก่อนโอ้นี่ กำลังใจ นั่งเฝ้าพ่อ หากันได้เนาะลูก โอ้ยเบิ่งหุ่นเดิมแบบเฮ็ดสูตรอีก
คนเนาะตัดภาพมาอยู่บ้านนะ <coughs> ยามแลงมาก็
เป็นอะไร
วางแผน ก็คือ เตรียมเลื่อยไว้เนาะรับคมเลื่อยไว้ อากาศก็ร้อนร้อนร้อนแรงแบบโอ้ ร้อนแบบคักแน่เนาะเฮ็ดเวียกไว้นำจนสิ ฮีทสโตรกเนาะจนสิเป็นลมพู้นล่ะเหงื่อออกนี่โอ้บ่แม่นอาบน้ำรับจ๊อบ มื้ออื่นบ่รู้ว่า ว่าสิให้มันแล้วเนาะเหลืองานตัดต้นไม้ที่ว่าต้นมันตายต้นหนึ่งนี่แหละ ม้างกอไผ่มื้อนี้ก็เรียบร้อยเนาะก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่าไอ้
ย่านบ่แล้ว
ย้านบ่แล้วกับอารมณ์ถ่ายตรงนี้มันแดดมันร้อนแรงแบบอู้แบบ
ฮ้อนแรงพี่น้อง
บ่เฮ็ดหาเฮ็ดเวียกนำหมู่ก็ยังบ่ปากบ่ตีกันแบบต่างคนต่าง หายใจทางปากเนาะจนบ่มีโอกาสสิได้เว้ากันพู้นล่ะเฮ็ดเวียกแบบ แต่ว่าเราก็ ก็เพิ่นจ้างนั่นล่ะว่าเนาะก็บ่มีไผบังคับเราดอกแต่ว่าเราก็อยาก หารายได้เสริมเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ใครแหน่มีน้าส่งกับไปซอยกับบ่าวแท็บไปซอยคราวหนึ่ง แต่มื้ออื่นก็น่าจะ เฮ็ดมื้ออื่นว่าสิเฮ็ดแต่สี่โมงแลงแล้วก็ เฮ็ดมันฮอดเพราะต้นไม้ตายมันมันมันบ่รกเนาะมันอยู่เทิงโคก เราก็สิไปเฮ็ดเทิง มันก็สิแปลนแหน่ก็สิเฮ็ดกลางคืนเอาส่ำทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็น่าจะแล้วเนาะต้นไม้ต้นนั้นเพราะ ถ้ามันมันอยู่ในเราก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะมันลึกสมมุติเป็นหญ้าเป็นหยังที่เราไปตัดกอไผ่เราได้กอไผ่มันแล้วก็ มีแรงแล้วบัดนี้ ถ้าเป็นกลางคืนก็ย้านงูย้านเหี่ยวเนาะเพราะว่ากลางคืนแต่แต่มื้ออื่นเราสิน่าจะเฮ็ดงานกลางคืนเอาเนาะกลางวันเฮ็ดงานบ่ได้ต้องเฮ็ดกลางคืนเดี๋ยวนี้เนาะ เราต้องปรับสภาพให้มันทันกับอากาศกับฤดูเนาะโอ้ยแต่ก่อนแดดมันยังเฮ็ดเวียกได้เดะเดี๋ยวนี้แดดนี่เฮ็ดเวียกก็บ่ได้
บ่ได้
สิตาย
ฮ้อนแรงน้องมายืนมองแม่ทำไมก่อนนี่
อุ๊ย
<laughs> แม่ไม่ได้พูดซะหน่อยพ่อพูด
เออ แม่คือบ่เว้าอยู่
นั่งมองหน้าเขาอยู่
อันนี้รับแขวเลื่อยแล้วทุกคนเนาะ
แผงของแม่
รับแขวเลื่อยพร้อมใช้งานมื้ออื่นนี่แหละ เบิดบ่ได้ถ่ายคลิปก็ถ่ายได้ส่ำหนึ่งเนาะทำที่ผมเฮ็ดเวียกกันแหละแบบตอนเช้ามีแรงกินน้ำจั่งได้ถ่ายตอนเฮ็ดเวียกก็ ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาเฮ็ดแบบมันจนบ่มีอารมณ์ถ่ายเลยนะ
เบิ่ง เบิ่งอีหยังนี่เบิ่งเด้อ <laughs> มันเป็นหยังมานั่งไก่ไก่แม่นี่เบิ่งฮะ
นาฬิกาครับผม
ฮะเว้อ ลูกเต่าเดาดัก ลูกเต่าบ่ได้ดอกลูกเต่า
ไปทุกคนเนาะ
อีหยังฮักแม่บ่
คลิปนี้เราจะเอาไว้ซ้ำนี่แล้วก็สิรับเขาเรื่อยยามพร้อมมื้ออื่นลุยต่อเนาะน่าจะไปลุยช่วงสี่โมงแลงพุ่นแหละ
มื้ออื่นหยุดเด้วันหยุด
มื้ออื่นเป็นวันหยุดคัตฤกษ์อีกวันหนึ่งเนาะวันหยังก็จักรีเด้เนาะวันจักรีเนาะถ้ามันเนาะก็หยุด ก็สิไปเฮ็ดท่าน่ะส่งน่ะส่งเลิกงานห้าโมงเราก็สิแวะเลยเนาะเราสิบ่เข้าบ้านใครแหน่มีหมู่เฮ็ดซอยได้เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดสองคนก็ดีแบบนึงเวลาเป็นนั่นเป็นนี่หรือเป็นลมมามันก็พอได้ดูแลกันเนาะทุกคนเนาะถ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่ มันล้มมาในป่ามันสิยากว่าง่ายๆซะเนาะ บ่ทุกคนเนาะคลิปนี้เราจะเอาไว้ส่ำนี่แหละ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมา
ชุดบ่เรียบร้อยบ่
เฮ็ดเพิ่นๆเฮ็ดหัวก็ได้มั้ย
โอเคพี่น้องล่ำลากันหลังกล่องจ้ะ <laughs> ใส่ชุดนอนแล้ว
ใส่ชุดนอนบ่เรียบร้อย
<laughs>
เสื้อในกางเกงในก็บ่ใส่บ่
บายบาย
บ๊ายบายทุกคนพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคำแพงของแม่เบิ่งมานั่งซ้อนขากันอยู่เฮ้ย บายบายค่ะ บายบายค่ะ ดี